边无际，
ไม่ก็คือไม่มีขอบเขต
就是无边无际。
แล้วมันจะผ่านทุกอย่างไปเลยทุกสิ่งเลยทุกอย่างไปเรื่อยๆ
这样的话，它就不断的穿透、超越所有，
อย่างเดียวเลย
就仅此。
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมาติดตัวนิ่งตัวเฉยตัวสมาธิตัว
要不然的话，就是它卡在什么定啊、静啊、禅定啊这种，
ไม่ได้อันนั้นอันนั้นใช้ไม่ได้
那种的话用不成。
ไม่มีขอบเขตไปเลย
就无边无际出去吧，
เออผ่านทุกอย่างไปเลย
穿透一切吧，不断不断的。
เรื่อยๆหน่อยเท่านั้นแหละ ประโยคนี้บ่อยๆหน่อย
这句话就常常想起来。
รูปประคองรูปประคำอะไรก็ไม่ต้องใช้แล้ว
那些佛珠什么就不要用了吧。
สติสมาธิไม่ต้องเจริญ
觉知禅定，你不用再去发展了吧。
บริกรรมภาวนาไม่ต้องเจริญ
都持咒啊都不用去发展了，你不用去发展任何一个，就是哪一个你就会抓住
ไม่ต้องเจริญตัวไหนเลย ถ้าไปเจริญตัวไหนติดตัวนั้น เอออยู่แค่ตัวนั้นทันที
那个，当即的就是被局限在那，
อ่า อ่าโอเป็นอุจี้ไปเลย
就无边无际
รวดเดียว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 
迅速的计时的，
ไม่มีขอบเขตเลยเดิมเลยเรื่อยๆไม่มีขอบเขต
无边无际，不断的起念，不断起念，无边无际，
ไม่มีขอบเขตไปเลย
就无边无际出去吧，穿透所有一切出去。
เลยทุกสิ่งทุกอย่างไปเลย โพร่งไปไม่มีขอบเขตไปอย่างนี้
空出去，无边无际出去，
ตื่นไปไปแบบไปไม่มีขอบเขตไป
醒出去，就无边无际出去。
ไม่ไปไม่มีขอบเขตไป
就不吧，无边无际。
อิ่มอิ่มแล้วล่ะโอเคแล้ว ไม่ต้องบริกรรมไม่ต้องภาวนา
不用去持咒，
นุสติมหากรุณาไปเลย
就大悲的起念吧。
พอน้ำหลีขึ้นก็ไปเลย
当一起念，那么就会运作，就无边无际。
ไม่มีขอบเขตไป ไม่ต้องไปเจริญตัวไหน
不用再去发展任何一个，
เจริญตัวไหนก็มันก็วนเวียนอยู่กับตัวเจริญ
发展哪一个，你就会循环轮转在相应的那个。
อืมตัวเจริญมันเป็นสังสารวัฏในตัวเจริญซะเอง
发展它本自身就是轮回的本身，
เออตัวเจริญเป็นตัววนเวียนในตัวเจริญซะเอง
发展它就是循环轮转的本身，
ไม่ใช่ไม่ใช่
不是那样的。
สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
那些是和不是都不是的，
อืมดังนั้นมันไม่มีข้อผูกมัด
所以它没有捆绑性、束缚性的，
อืม มันไม่มีเงื่อนไข
它无条件，
มหาสุญญตานิพพาน
无量空涅槃。
นี่เราไปสร้างเงื่อนไขกันขึ้นเองต้องจะทำแบบนั้นทำแบบนี้เจริญตัวนั้นเจริญตัวนี้เราไปสร้างขึ้นกันเอง
是我们制造了各种的条件，发展这发展那，是我们自己打造
แล้วเราก็หลงอยู่ในวังวนที่เราสร้างขึ้น
然后我们迷于处于那那些我们打造起来的轮转循环，我们就抓持在自己的这个
ติดอยู่ในสิ่งที่เราสร้างขึ้น ปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ภาวนาอย่างนี้อย่างนั้น
打造起来的这样持咒啊，那样修持啊，
เราสร้างขึ้นเองอ่ะ เราไปปรุงแต่งขึ้นเอง
我们自己装扮起来的，打造起来
แล้วก็หลงอยู่ในวังวนที่เราปรุงแต่งขึ้น
然后迷于循环在我们所打造起来的轮转里，
ตันอยู่กับสิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้น
就堵在我们打造起来的这个框架里。
สิ่งที่มันไม่มีขอบเขต
那些无边无际的，
เราก็ไปสร้างขอบเขตกันขึ้นเองแบบนี้แบบนั้นแบบนั้นแบบนี้
我们自己去打造这样那样的框架起来，
แล้วก็เลยกลายเป็นสังสารวัฏไปเลย
所以就形成了轮回
วนเวียนวนเวียนวนเวียน
循环，就运转，
วนเวียนอยู่แต่แบบนั้นแบบนี้วนเวียนอยู่แบบนั้นแบบนี้
就是循环在这样那样这种那种里面。
พวกไหนเจริญสติเอาก็ติดอยู่แค่สติเป็นวิปัสสนูกิเลส
谁发展修持那些觉知的话，他就只抓
เป็นกิเลสในการเจริญสติ
觉知，他就是变成欲望于觉知。
พวกไหนเจริญสมาธิมันก็ติดอยู่แค่สมาธิก็เป็นกิเลสในสมาธิ
谁发展禅定，他就是变成欲望于禅定；
พวกไหนเจริญปัญญามันก็เป็นกิเลสในตัวปัญญานั่นแหละ
谁发展智慧，他就是欲望于智慧，就只是卡在抓持在智慧上，那些都是轮回。
มันก็ติดอยู่แค่ ปัญญา เป็นสังสารวัฏทั้งนั้น สังสารวัฏมันก็สร้างขึ้นเอง
轮回世界是自己打造起来的，
เรียกว่าผู้สร้าง
那叫制造者、
ผู้เริ่ม
发展者、
ผู้สร้าง
制造者、
ผู้เจริญผู้ปฏิบัตินั่นนั่นแหละมันก็มันสร้างขึ้นเองอุปโลก
开始者、发展者、修持者，那都是自己虚构起来的，
สังสารวัฏมันได้เป็นสังสารวัฏ
自己打造的轮回，导致形成轮回的。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
那些连无关本身也无关的，
มันไม่ใช่การคอยเริ่มคอยจบอะไร
它不是刻意的去生去灭于任何，
อืมมันไม่อยู่ในฐานะวนเวียน
它就不在循环的这个层面上。
นี่ แต่นั้นมันก็จะสะท้อนไปหาสังสารวัฏ
所以也是反射
ว่าสังสารวัฏมันเกิดจากอะไรก็ตัวคอยเริ่มคอยจบ
轮回。轮回从哪来的？就是那个刻意的去
ตัวคอยเจริญตัวคอยบำเพ็ญตัวคอยปฏิบัติทั้งทางโลกทางธรรม
生去灭，刻意的去修持发展，不管世间还是出世间，都是反射于轮回。
นั่นแหละมันเป็นสังสารวัฏหมดเลย ทางธรรมก็เป็นสังสารวัฏแบบทางธรรมทางโลกก็เป็นสังสารวัฏแบบทางโลก
世间就是世间那种轮回，出世间就是世间的轮回，都是同一个欲望，
เพราะมันตัณหาตัวเดียวกัน แต่เปลี่ยนลักษณะของการเจริญ
只是换了一个发展的方向，
เปลี่ยนลักษณะของการปฏิบัติ
换了一个修持的性质。
ปฏิบัติแบบโลกปฏิบัติแบบธรรมปฏิบัติทางโลกทางธรรมก็ตัณหาตัวเดียวกันเป็นผู้ปฏิบัติ
修持的世间呢，修持的出世间呢，都是同样的欲望，
ตัณหาตัวเดียวกันเป็นผู้เจริญ
都是发展者，
อืม
都是打造者。
ตัณหาก็มันก็เป็นสังสารวัฏในตัวตัณหาไป
那么欲望，它本质上就是轮回的本身。
นั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองนะ
所以那些连无关本身也无关的，
มันยุติ ความเป็นสังสารวัฏทุกรูปแบบมันยึดยุติตัวบำเพ็ญภาวนาทุกรูปแบบมันยุติตัวปฏิบัติทุกรูปแบบคือมันจบไง
其停止所有各种类型为轮回的形态，它停止那个各种的这种修持的方
จบตัวหลงปฏิบัติทุกรูปแบบจบตัวหลงบำเพ็ญเพียรทุกรูปแบบ
它方式的结束修持各种的形态形式的修持，就是结束。
จบ แล้วสิ่งเหล่านี้เอาไปจบช่วยสังสารวัฏ
以这些来去帮助轮回世界结束，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
那些连无关本身也无关的，
อย่างเนี้ยมันจบตัวบำเพ็ญให้จบตัวปฏิบัติให้ทุกรูปแบบ
这样的话，它帮助你结束那个羞耻，结束各种类型的，
จบ ตัวบริกรรมให้จบตัวภาวนาให้จบให้เลย
这种什么持咒的啦，什么的各种类型的修持方式，
เรียกว่าจบกิจจบให้เลย
就叫结束活动，就结束。
แล้วมัวแต่ไปหลงทำกิจอยู่มันก็ไม่จบ
顾着去造作，那么也是不会结束。
มันก็เป็นกิจไปเรื่อย ไปหลงปฏิบัติอยู่มันก็ไม่จบมันก็ไปเรื่อยๆทุกอย่าง
你一直去修持，那么就不会结束，就不断的延续。
ยิ่งปฏิบัติมันก็ยิ่งไม่จบ
越修持就越不会结束，
นั้นสิ่งที่มันจบจริงๆมันไม่ใช่ตัวปฏิบัติ
所以真正结束的它不是修持。
สิ่งที่มันไม่ใช่มันกระทั่งตัวไม่ใช่เอง
那些就连不是本身也不是的，
มันไม่ใช่ตัวปฏิบัติ
它不是修持。
สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง
那些连不是本身也不是的，
มันไม่ใช่ตัวไปคอยไม่ใช่
它不是刻意的去不是，
เออมันไม่ใช่ตัวไปคอยใช่คอยไม่ใช่
它不是刻意的去是，
สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง
就那些连不是本身也不是的，
มันไม่ใช่การไปคอยไม่ใช่
它不是刻意的去不是，
เออแต่นั้นมันไม่ใช่ตัวปฏิบัติ
所以它不为羞耻。
ถ้าไปคอยใช่มันก็เป็นตัวปฏิบัติถ้าไปคอยไม่ใช่มันก็เป็นตัวปฏิบัติ
如果刻意的去是，那么就是羞耻；刻意的去不是，也是羞耻。
ดังนั้นสิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เองเนี่ยมันจบตัวปฏิบัติ
所以那些就连不是的，本身也不是的，它结束修持，
มันจบตัวบริกรรมจบตัวภาวนาจบตัวบำเพ็ญ
它结束什么持咒啊、
เรียกว่าจบสังสารวัฏให้
造作啊，这叫帮助结束轮回，不再形成轮回。
ไม่เป็นสังสารวัฏ ก็หลงสร้างขึ้นเองนั้นน่ะตั้งแต่พรหมโลกจนถึงอเวจีมหานรกก็หลงสร้างขึ้นเองทั้งนั้น
造起来，地狱到梵天界都是自己打造起来的。
นิพพานเนี่ยมันไม่มีไม่มี ความเป็นภพเป็นภูมิมันไม่มี
涅槃就没有那些有维度性的，
ความเป็นมันไม่ไม่เป็นสังสารวัฏ
它不为轮回世界，
เป็นเป็นสังสารวัฏเขาภูมิอยู่เขาไปสร้างขึ้นเองทั้งนั้น
为轮回维度是自己打造起来的。
嗯，我想请问一下，现在就是在中国嘛，就不持咒、不念经文，然后那些老人家他是不认识字的，然后就是念那些南无阿弥陀佛，这个有意义吗？
คนจีนเขาก็นิยม
ก็มันมันไม่ตรัสรู้ไง
ปฏิบัติ 因为他不了解，都只有去寻找，
มีแต่ตัวค้นหา ก็เพราะมันไม่รู้จะตรัสรู้ยังไงมันมีเรามีแต่ตัวค้นหามีแต่ตัวปฏิบัติตัวสอดแสวงหา
因为他都不知道怎么去断除，他都只有追寻找啊，追求。
แต่ถ้ามันเจอเนื้อหาตรัสรู้ของจริงเนี่ยมันจะเลิกเลยมันจะหยุดเลย
但如果他遇到真正断除智的实践的话，他就会停止这些。
แต่ถ้ามันไม่เจอ
但是因为他遇不上，
ทุกคนจะอยู่ในสภาวะของตัณหาฝักใฝ่
每个人他都只是在欲望的这种追求、
สอดแสวงแกว่งหา
追寻。
这种状态下，
ขวนขวายภาคเพียรทำเอาเจริญเอา
寻找啊，造作要发展它，
มันจะอยู่ภาวะนั้นทุกคนเลย
每个人都是在这样的状态上，因为他没有遇到真正解脱的，
ถ้ามันไม่เจอเนื้อหาตรัสรู้ของจริง มันจะมีแต่ตัณหาเป็นตัวคอยเริ่มเป็นผู้เริ่มตลอด
他都只有以欲望去开始，一直都是这样的。
那像我的爷爷啊、外婆啊，这些都上了年纪了嘛，
ถ้าอายุมากกันขึ้นเขา
那日后他们即将往生的时候，我应该怎么样帮助他？
มันก็ทั้ง
ปู่ย่าอย่างเงี้ย
除了倒水。
ก็ทั้งมนุษย์และมนุษย์นั่นแหละมันก็เป็นเหมือนกันหมด
นอกจากเทน้ำแล้วก็ ช่วยเขายังไง
มันทั้งมนุษย์และมนุษย์เนี่ยเป็นเหมือนกันหมด
人类非人类都是如此，
ก็สรุปตามที่ให้ไปเนี่ย
就照着所给的总结，
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
连无关本身也无关，
ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
连不执着本自身也不执着，
ไม่ใช่ไปไม่ยึดอะไร
不是说是去不执着于什么。
ถ้าไปไม่ยึดอะไรก็ยังเป็นตัวปฏิบัติอยู่
如果去不执着于什么，那么还是修持。
ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
连不执着本自身也不执着，
หมดตัวไม่ยึด
结束那个不执着，
อืมจบตัวปฏิบัติ
就结束那个修持。
แล้วก็สรุปตามอย่างเงี้ยสรุปให้เขาฟังสรุปในใจบ้าง
你就这样子照着总结，这样你可能心里面这样总结啊，
ออกเสียงบ้าง มันก็ได้ยินไปภาคที่ภาคหยาบ
就讲或者说出来给他听啊，不管是肉身啊、灵灵动层面啊，他就会跟着一起结束的。
แล้วก็จบตามนั้นยุติตามนั้น ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
连无关本身也无关，
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง
连不也不，
ไม่ต้องไปไม่อะไร
不用去顾什么，
อืม ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง
连不本身也不，
เนี่ยไม่หยุดไม่ยุติตัวไม่เอง
不停止不的本身，
อืม ไม่ก็จบตัวไปค่อยไม่เอง
不也是结束那个刻意的去不。
ละก็ละตัวละเองนั่นแหละอย่าไปละอะไร
放的话就是放下放本身，不要去放下什么。
ถ้าไปละอะไรก็เป็นตัวปฏิบัติอยู่
如果你去放下什么，那么还是修持。
ละก็จากละตัวละเองนี่แหละ
放的话就是人自己放下放本身，
เออจบตัวปฏิบัติ
结束修持，
ถ้าจะจบตัวใครละ
就是结束那个刻意的去放。
และตัวใครละ